ปีนี้ปัญหาอากาศร้อนก็ประสบเกือบทั่วประเทศเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผมก็เน้นครับเน้นเรื่องน้ำเป็นสำคัญเลยครับ พยายามรักษาความชื้นหน้าดินให้ดีที่สุดครับ พยายามบ่ให้หน้าดินแห้งนะครับ คือการให้น้ำทุกมื้อนะครับ
อ๋ออยู่นี่ให้น้ำทุกมื้อแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นหัวสปริงเกอร์แบบนี้
ประมาณหัว600ครับ
ครับหัว600ใส่2หัว
แม่นครับ
พี่ให้น้ำจักนาทีครับช่วงอากาศร้อนๆว่าหั่น
ก็แล้วแต่อายุทุเรียนครับช่วงแรกๆจาก หลังจากขึ้น ไข่นกกระทาแล้วก็15นาทีทุกวันเลยครับ
ครับสวนของพี่ต้อยนี่ใบยังงามนะครับใบบ่โทรมต้นบ่โทรม ต้นหนึ่งพี่แบกไปหลายปานใดครับอยู่นี่
ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ60-70นี่แหละครับ
60-70 ลูกนะครับปีนี้ก็คาดการณ์อยู่แล้วประมาณ60 ตัน ครับผม
ตอนทางเนี่ยให้10นาทีครับ
ให้ 10 นาที
10 นาทีทุกวันครับ จนกว่าระยะไข่นกกระทาเริ่มขึ้นเกล็ดผมก็เริ่มยับขึ้นมา15นาทีทุกมื้อ
อ๋อ แสดงว่าช่วงหางแหย่ก็สำคัญ
สำคัญแฮงครับ
อย่าให้น้ำเกินไป
อย่าให้น้ำเกินไปแล้วก็อย่าให้ดินแห้งเด็ดขาดครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าไอ้ประคองเขาไว้แค่10 นาที
ประคองครับประคองครับ
ครับ หลังจากที่เป็นหางแหย่แล้วเป็นไข่นกกระทาพี่ก็เพิ่มน้ำขึ้นมาเป็น15 นาที
ครับผม
แคลเซียมโบรอนสาลายพวกนี้คือขาดบ่ได้
แม่นครับสาหร่ายอะมิโนนี่ล่ะประมาณ
พี่ฉีดรอบที่บ่ครับ
ก็ประมาณ7-10มื้อครับเทื่อหนึ่ง
7 ถึง 10 วัน
ครับ
ฉีดครั้งหนึ่ง
ทุเรียน ปีนี้ลูกร่วงเนาะ
ครับ
แต่ว่าทุเรียนผมว่าผมได้แต่งลูกออกได้ปีนี้
ก็คือเขาได้คัดใส่ได้คัดส่ง
ครับ
ผู้อื่นเขาบ่มีเหลือให้คัดเลย
นี่แต่ ว่ามันก็ติดปัญหามันก็ตรงที่ว่าอากาศมันร้อนมันก็เบ่งพูยากแน่นะครับปีนี้มัน
ครับผมครับผมครับผม
การขยายตัวของลูกทุเรียนก็สิบ่คือทุกปีเนาะ
ครับ
ก็ฮู้กันอยู่ว่าอากาศปีนี้มันเลวร้ายแรง
สวัสดีครับวันนี้สวนยายหนูอินเตอร์นะครับผมจะพาทุกคนมา เบิ่งทุเรียนนะครับอยู่ อำเภอน้ำยืนนะครับ ซึ่งพาทุกคนไปเจอทุเรียนในภูเขาไฟหลายแล้ว ผมมาเจอสวนนี้นะครับผมเพิ่นกำลังตัดนะครับทุเรียนประมาณ60 ตัน นะครับก็ อยากจะมาซอยนะครับ พี่น้องที่ปลูกทุเรียนแล้วก็จะมาขอเทคนิคนะครับจาก พี่ต้อยนะครับเพิ่นมีเทคนิคจังไดในการ ทำทุเรียนบ่ให้ทุเรียนโลนซึ่งทั้ง หลายๆทีนะครับหลายๆจังหวัดนะครับเจอปัญหาทุเรียนโลนอากาศร้อนนะครับเพิ่นมีการใส่ปุ๋ยใส่ยาแบบใดนะครับแล้วก็ การแก้ปัญหาการให้น้ำให้แบบใดให้เวลาเท่าใดนะครับผมจะพาทุกคนมาเบิ่งแล้วก็ ทุกคนอาจจะได้ ข้อมูลในเทคนิคนะครับในการปรับใส่ปีหน้าอาจจะเจอปัญหาการโลนน้อยลงนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับสำหรับเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนอยู่ในตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมพาทุกคนมาหูจักกับพี่ต่อยเลยนะครับผม พี่แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมชื่อนรินทร์ทองคำพิมพ์ครับหรือว่า
ครับผม
แถวนี้ก็เรียกก็เสียต้อยเสียต้อยครับ
ครับผมเสียต้อย
ครับ
ผมขออนุญาต สอบถามนะครับตัวนี้ทุเรียนอยู่ประมาณ จักปีครับ
ตัวนี้20มิถุนาจะครบ7ปีเต็มครับ
7 ปีเต็ม
ครับ
ครับ มีทั้งหมดกี่ต้นครับผม
สองฝั่งนี่ประมาณ240ต้นครับ
240 ต้น
ครับ
ปีนี้คาดการณ์ได้ประมาณกี่ตันครับพี่
ประมาณ60ตันบวกนะครับ
60 ตันบวกเนาะ
ครับประมาณครับ
คือปัญหาที่เจอสำหรับเกษตรกรปลูกทุเรียน ครับ วังเมษาวังหันอากาศร้อนหลาย <laughs> พากันโลนหลาย พี่มี เทคนิคอิหยังที่จะแนะนำบ่ครับเพราะว่าของพี่เองรู้สึกว่ามันจะบ่มีปัญหาปานใดเนาะยังดกเต็มต้นดีอยู่
ปีนี้ปัญหาอากาศร้อนก็ประสบเกือบทั่วประเทศเนาะครับเนาะ
ครับผม
ผมก็เน้นครับเน้นเรื่องน้ำเป็นสำคัญเลยครับ พยายามรักษาความชื้นหน้าดินให้ดีที่สุดครับ พยายามบ่ให้หน้าดินแห้งนะครับคือการให้น้ำทุกมื้อนะครับ
อ๋ออยู่นี่ให้น้ำทุกมื้อแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
เป็นหัวสปริงเกอร์แบบนี้
ประมาณหัว600ครับ
ครับหัว600ใส่2หัว
แม่นครับ
พี่ให้น้ำจักนาทีครับช่วงอากาศร้อนๆว่าหั่น
ก็แล้วแต่อายุทุเรียนครับช่วงแรกๆจาก หลังจากขึ้น ไข่นกกระทาแล้วก็15นาทีทุกวันเลยครับ
อ๋อเวลาแหละครับช่วงเช้าช่วงแลง
แล้วก็ บ่มีช่วงเช้าให้ช่วงเดียวเลยครับ จาก2มาหาประมาณ3โมงเช้า4โมงเช้าครับก็หยุดครับ
อ๋อแสดงว่าช่วงการให้น้ำให้ช่วงเช้าดีที่สุด
แม่นครับ
วันละ15นาที
ครับช่วงระยะเวลาอายุ บ่ทันถึง30วันครับให้ท่านนี้มาตลอดครับ
เรื่องปุ๋ยเรื่องยาล่ะครับบัดนี้
เรื่องปุ๋ยก็30วันครับจงเดินปุ๋ยทั้งดินทั้งแหลกครับ
ช่วงไข่ไก่แม่นบ่ครับ
ใช่ครับไข่ไก่ไข่
พี่ใส่สูตรใดครับอยู่นี่
สายผมอาจจะเป็นอินทรีย์เคมีครับอาจจะเป็น633ทีนะครับ
อ๋ออินทรีย์เคมี633
ครับถ้าเป็นสายเคมีเพิ่นก็สิประมาณ สูตรเสมอแล้วก็12 12 17ประมาณนี้แหละครับ
สูตรเสมอ12 12 17
ครับถ้าเป็นสายเคมีเพิ่นนะครับ
อันนี้ตัดหรือยังครับนี่
ตัดไปแล้วครับ
อันนี้ตัดไปแล้วเด้อครับนี่พี่น้อง <laughs> ยังดกเต็มต้นอยู่ อู้60 ตันบวกบวกบวก
ประมาณนี้ครับ
ครับหลังจากที่หลุดไข่ไก่ไปแล้วครับพี่
หลุดไข่ไก่ไปก็สิประมาณอีก45มื้อให้ปุ๋ยอีกเทื่อนึงครับ
45 วัน
ครับ
แล้วเรื่องที่ว่าเขาโลนกันแห้งๆวังเมษาวังหัน ปัญหาเพราะอากาศอย่างเดียวครับหรือเรื่องน้ำ
ผมว่า ทั้งสองอย่างแหละครับ <laughs> อากาศเป็นอย่างก็รู้จักว่าจะบีบพอสมควรครับอากาศร้อนหลายครับ
ครับ แสดงว่าเรื่องการให้น้ำทุกวันนี้มีผล
มีผลครับ
ป้องกันการหลุดร่วงได้
เพราะว่าที่นี่เน้นให้น้ำทุกมื้อตลอดครับ บ่ว่าอากาศสิร้อนหรือว่าอากาศปกติคือเฮ็ดสวนมาคือตั้งแต่เริ่มเอาลูกมาเริ่มเอาทำผลผลิตมาคือให้น้ำทุกมื้อตลอดครับ
อ๋อ
ทุกวันทุกวันครับครับ
วันละ 15 นาที ตัวนี้เป็นกับอายุทุเรียนที่เป็นต้นขนาดนี้บ่ถ้าทุเรียนน้อยล่ะ พี่ให้น้ำ15นาทีเหมือนกันบ่ทุเรียนสาว
ถ้าเป็นดอก รุ่นเดียวกันก็คือเดือนน้ำซ้ำกันเบิดเลยครับ
อ๋อรุ่นเดียวกัน
บ่ได้ว่าต้นน้อยต้นใหญ่ครับถ้าอายุดอ
อ๋อ
กบานซ้ำกันก็คือเดือนน้ำ ซ้ำกันเบิดเลย
ครับ แต่ส่วนมากเขาไป โลนช่วงไข่ไก่เนาะ แม่นบ่
ถ้าถามว่าทุเรียนอยู่สวนนี่โลนบ่ ปัญหาตัวนี้ผมว่าผมบ่หนักปานใดนะครับถือว่าปกติครับ
หรือว่าเฮาทำใบมาดีครับมันถึงบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องโลน
ตัวนี้ผมว่ามีส่วนคือกัน
อันนี้ใส่ใบ2หรือใบ3ครับ
ใบสองครับ
ใบ2ช่วงหางแหย่ล่ะครับ
ช่วงหางแหย่นี่
ครับมีการ ดูแลบำรุงแบบใดแน่
ก็ปกติธรรมดาครับก็ให้น้ำ15นาทีตอนหางแหย่ให้10นาทีครับ
ให้ 10 นาที
10 นาทีทุกวันครับ จนกว่าระยะไข่นกกระทาเริ่มขึ้นเกล็ดผมก็เริ่มยับขึ้นมา15นาทีทุกมื้อ
อ๋อ แสดงว่าช่วงหางแหย่ก็สำคัญ
สำคัญแฮงครับ
อย่าให้น้ำเกินไป
อย่าให้น้ำเกินไปแล้วก็อย่าให้ดินแห้งเด็ดขาดครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าไอ้ประคองเขาไว้แค่10 นาที
ประคองครับประคองครับ
ครับ หลังจากที่เป็นหางแหย่แล้วเป็นไข่นกกระทาพี่ก็เพิ่มน้ำขึ้นมาเป็น15นาที
ครับผม
ครับมันปุ๋ยเฮาก็เดินสูตรนี้อยู่แม่นบ่ครับ
เยือนสูตรนี้ไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าสายผมสายอินทรีย์เคมีนะครับ
10 อินทรีย์เคมีก็ไปหาได้ตามท้องตลาดเนาะ
จน ครับจนกว่าอายุทุเรียนสิครบ พอ80มื้อก็ต้อง ใส่เคมีทั่วไทยสูตรหามา บำรุงผู้
ช่วง60วันบ่ครับ
ช่วงประมาณ70กว่ามื้อ
60เออ70วัน
70ถึง 80วัน
ใส่สูตรใดครับสูตรไทย
สูตร14 7 35ครับ
14 7 35
ครับ
ครับอันนี้คือ สางเม็ดสางเนื้อสางผู้
ใช่ครับ
ปัญหา ทุกคนที่เจอ แก้ยากครับไผก็ย่อมปีนี้ย่อม
โอ้ ปีนี้บนทั่วประเทศเลยครับ
ครับ แต่ของพี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแบบเกือบจะ100%เนาะ ถึงบ่
ผมว่าแถบว่าเจอปัญหาลูกร่วงเลยเด้
อ๋อถ้าเดินน้ำแบบนี้ใส่ปุ๋ยแบบนี้
ครับ
แล้วทั้งใบล่ะครับพี่มี
ทั้งใบผมก็แทบสิบ่แตะเลยครับ
อิหยังแนะนำบ่ บ่แตะเลยบ่
ถ้าไม่มีลายแดงถ้าไม่มี อันนี้
ก็แสดงว่าเฮาฉีดเฉพาะแต่ มีแมลง
แม่นครับช่วงหน้าแล้งถ้ามีลายแดงกับพ่น กับจัดได้แดงไปครับถ้ามี ส่วนมากช่วงนี้ผม พ่นตั้งแต่ทรงพุ่มนะครับก็ให้น้ำ
ครับ
เดินน้ำเน้นเรื่องน้ำนะครับ
เช่นว่าพวกอาหารเสริมพวกอะมิโนพวกอิหยังพวกนี้
ก็มีฉีดทั้งหน่วยให้กันครับทั้งลูกกันพวกแคลเซียมบอรอนพวก
อ๋อ
สาลายอย่างนี้แหละครับ
แคลเซียมโบรอนสาลายพวกนี้คือขาดบ่ได้
แม่นครับสาลายอะมิโนนี่ล่ะประมาณ
พี่ฉีดรอบที่บ่ครับ
ก็ประมาณ7 ถึง 10มื้อครับเทื่อนึง
7 ถึง 10 วัน
ครับ
ฉีดครั้งหนึ่ง
ครับ
พอหลุดไอ้50 60 70วันมาก็คือน่าจะปลอดภัยแล้ว
ครับ
ครับ พี่มีหยังจะแนะนำสำหรับคนที่มีปัญหา ที่เฮ็ดให้ทุเรียนโลนของปีนี้บ่ครับเพื่อปีหน้าเขาจะป้องกันได้
ถ้าสำหรับคือปัญหาคือปีนี้เนาะอากาศมันร้อนอากาศบีบเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ข้อสำคัญคือผมอยากให้แนะนำให้น้ำซุมื้อนะครับ
ครับ
คือรักษาความชื้นหน้าดินให้ชื้นตลอดนะครับ
ครับ
คันเจอปัญหาคือปีนี้ก็คือ อู้คือถือว่า อากาศบีบแฮงครับอากาศร้อนหลาย
ทุกปีก็บ่เป็นแบบนี้เนาะครับเนาะ
บ่ครับ
ปีนี้ถือว่าร้อนหลาย
ครับ
โอ้
ถ้าผู้ใดให้น้ำมื้อเป็นมื้อผมว่าโอกาส เสี่ยงแฮงครับลูกจะร่วง <laughs> โอกาสลูกร่วงนี่สูงแฮงผมว่า
หมายถึงทุกระยะแม่นบ่ครับ
แม่น
ไล่ตั้งแต่หางแย้
แม่นครับระยะเนี่ยสำคัญแฮงครับ
วันเว้นวันนี่ถือว่าเสี่ยง
ผมว่าเสี่ยงครับ
ตามที่ประสบการณ์ที่สวนเจอมา
ตามที่เห็นหลายๆสวนครับเขาร่วงนะครับผมถามเขาว่า
<laughs>
ให้น้ำเว้นมื้อจังซี่นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมบ่ได้เว้นนะครับคือดินผมจะชื้นตลอดนะครับ
แต่เฮาบ่ได้ให้น้ำโดน บ่ได้ให้โดนแต่เฮาให้แค่15 นาทีแต่เฮาให้คู่มื้อ
ครับ ครับประคองตามอายุทุเรียนครับ
ครับ ครับ แล้วเฮาสังเกตใบบ่ว่าน้ำเขาขาดหรือบ่ขาดเฮาสังเกตตรงนี้นำบ่ครับ
ทุเรียน ก็สังเกตคือกันครับสังเกตใบตกบ่ตกครับสังเกตใบช่วง 4 โมงเช้าครับ
4 โมงเช้าถ้าใบตกคือ
แน่นอนครับ <laughs> ขาดน้ำครับ
ขาดน้ำ แต่ว่าถ้าใบเพิ่นยังตั้งเพิ่นยังสดชื่นยังอยู่ก็แสดงว่าเฮาให้น้ำเพิ่นพอดีแล้ว
ว่าพอดีครับ
ก็แสดงว่าจุดอีกสำคัญจุดสังเกตคือตอน4 โมงเช้า
ครับ
สังเกตเบิ่งใบเพิ่น
แม่นครับ ต้อง
เพราะตอนนี้มันสังเกตบ่ได้เนาะพี่น้อง
ครับ
มันนอนแล้ว <laughs> ช่วงนี้มาถ่ายช่วงบ่าย
ครับ
นะครับพิกัดอยู่นี่เป็นพิกัด ทางใดครับ
ตำบลบัวเปื่อยอำเภอน้ำยืนครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผม อันนี้ก็ทุกคนเคยได้ยินแต่ทุเรียนภูเขาไฟนะครับจังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
แต่ว่านี่ผมมาถ่ายทำอยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผม มื้อนี้ก็ คิดว่าน่าจะได้เทคนิคเล็กๆน้อยๆในการดูแลทุเรียนปีหน้านะครับเพื่ออากาศมันร้อน
ทุเรียน
42 43 องศา
ทุเรียน ปีนี้ลูกร่วงเนาะ
ครับ
แต่ว่าทุเรียนผมว่าผมได้แต่งลูกออกได้ปีนี้
ก็คือเฮาได้คัดใส่ได้คัดส่ง
ครับ
<laughs> ผู้อื่นเขาบ่มีเหลือให้คัดเลย
นี่แต่ว่ามันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าอากาศมันร้อนมันก็เบ่งพูยากแน่นะครับปีนี้มันการขยายตัวของลูกทุเรียนก็สิบ่คือทุกปีเนาะ
ครับผมครับผมครับผม ครับ
ก็ฮู้กันอยู่ว่าอากาศปีนี้มันเลวร้ายแฮง
ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ชาวสวนที่เพิ่นกำลัง
ครับ
เจอปัญหาแล้วครับเนาะ
ครับ
เพราะอย่างน้อยๆก็ลงทุนลงปุ๋ยลงยาก็บ่น้อยๆ
โอ้เห็นใจอยู่ครับทุเรียนเพราะว่ามันต้นทุนมันสูงแฮงครับ
ครับผม ครับต้นทุนสูงผลกำไรสูง
ครับ เขาก็ตั้ง
ความเสี่ยงก็สูงคือกัน
ความหวังกับผลสูงแฮงเด้ ถ้ามันพลาดนี่ก็เข้าใจหัวอกทุเรียนทุกคนแหละครับ
<laughs> ครับผม
ไป
<laughs> โอเคครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับการดูแลทุเรียน นะครับปัญหาที่ทุกคนเจอกันก็คือปัญหาทุเรียนโลนนะครับ เป็นยังไงครับปีก่อนมันกับเขาสวนนี่บ่
แม่นครับ
ปีก่อนเป็นยังไงครับพี่พอใจบ่
ก็ตัดดีอยู่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วปีนี้เป็นยังไงครับเพิ่น ตัดแบบใดขอมแบบใด
ก็ตัดก็ยังตัดดีคือเก่าอยู่ครับ
ครับ <laughs>
เพราะว่าคุยกันราคาว่าขวมน้ำเนาะ
ครับ
ครับก็เสียออกกับพวก ราดำแล้วก็หนอนอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับผม ก็ถือว่าทุกลูกในราคาที่เราตกลงกัน
แม่นครับ
พอราคาทุเรียนก็ขึ้นขึ้นลงๆเนาะ
ครับผม
ครับผมก็ถือว่าประทับใจเฮียที่
ครับ
เข้าสวนเฮา2 ปีแล้ว
ก็ใช้บริการเพิ่นมาปี 3 แล้วครับนี่
ปี 3 แล้วบ่
แม่นครับ
โอเคครับพี่ต้อย
ครับ
จังไดก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ว่าให้เฮียเพิ่นเข้าตัดสวนใดก็ ติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นข้างหน้านี้นะครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็ถือว่าได้เก็บความรู้นะครับ จากพี่ต้อยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ต้อยหลายๆครับผมครับผมที่เอาเทคนิคนะครับ มาฝากพี่น้อง ทั้งศรีสะเกษทั้งอุบลพี่น้องบ้านไกลเลียนเคียงนะครับ ผมจะได้ ปรับใส่นะครับ ความรู้เทคนิคตรงนี้ปีหน้าเพื่ออากาศมันร้อน หรือ อากาศมันเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับเนาะ
ครับ
มันเอาแน่นอนแต่ละปีบ่ได้
ครับ
<laughs> แต่ปีนี้ผมขอชมเลยว่าแบกลูกขนาดนี้นะครับ สวนของพี่ต้อยนี่ใบยังงามนะครับ ใบบ่โทรมต้นบ่โทรม ต้นหนึ่งพี่แบกไปหลายปานใดครับอยู่นี่
ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณ60-70นี่แหละครับ
60-70 ลูกนะครับ ปีนี้ก็คาดการณ์อยู่แล้วประมาณ 60 ตัน ครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟังสวนยายหนูอินเตอร์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ